เราเลยทีทผู้ชายเราเลยให้ผู้ชาย เพราะเราไม่มั่นคงไม่ insecure ไม่มั่นคงในอารมณ์ตัวเอง เพราะแท้จริงนะคะ ความรักมันคือการได้ win-win นะคะ ดังนั้นลิจะบอกว่าเวลามีผู้ชายเปย์อย่าปฏิเสธนะคะแล้วก็เดทแรกสามารถวัดศักยภาพของผู้ชายได้นะคะ อย่ามาโลกสวยว่าไม่เป็นไรนะคะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ให้เขา win-win ก็ได้หารกันก็ได้ แต่คุณจะได้คนที่ไม่มีศักยภาพเข้ามาในชีวิต แล้วบอกเลยนะคะว่าเหนื่อยมาก เราก็จะเห็นดราม่าว่าถ้าผู้ชายไม่มีเงินเดือนเอ่อสามหมื่นสี่หมื่น up แบบนี้ไม่ครบนะคะ มันก็ standard ของเขาอะค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือเราอะต้องมีเงินเป็นของตัวเองนึกออกมา ผู้หญิงที่มั่นใจในศักยภาพตัวเอง คุณจะไม่ตามหาแล้วก็ไม่วิ่งหา แล้วคุณจะได้คนรักที่ดีๆ แล้วเวลาที่เขาไปอยู่ในความสัมพันธ์ คุณจะไม่วิ่งตามผู้ชาย เอามา จะเป็นคนที่มันไม่วิ่งตามก็ต้องเล่นเกมให้เป็น เขาให้นะคะ เวลาที่ผู้ชายให้เงิน บางคนกำมิ้นกำเหมียดไม่กล้ารับ เพราะว่าเกรงใจ เออ ยุคนี้นะคะ ยุคเข้ามากเข้ายากหมากแพงถ้าเรามองตามความเป็นจริงใช่ไหมผู้ชายเงินเดือนเท่าๆกัน อืม แต่ว่ามาตรฐานของผู้หญิงนะคะลีเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนอยากได้ผู้ชายที่มีศักยภาพที่มันเหนือกว่าตัวเอง การเป็นของคุณจะคัดคน เวลาที่คุณทำให้อีกฝ่ายนะคะ ได้ลงทุน เขาจะผู้ชายเขาอยากดูแลแล้วนะคะ ถ้าผู้ชายที่พร้อม เนี่ยมันคือการดึงดูดนะคะ คนที่พร้อมคืออะไร พร้อมที่จะมีความรัก พร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะดูแลคุณ อย่าปฏิเสธความต้องการของตัวเองนะคะ บางครั้งเราก็ให้ความรักอ่ะ มันบังตาบังใจ บางคนดึงคนที่ไม่มีศักยภาพเปย์เขาด้วยซ้ำนะคะ แล้วคุณก็จะเห็นได้ว่าความรักแบบเปย์ผู้ชายอ่ะคุณจะเบื่อผู้ชายก็จะเบื่อเพราะผู้ชายไม่ได้ออกแรง อืม เงินก็ได้เซ็กก็ได้ แล้วมันลงทุนอะไรนะคะทำงานแบบ เออ win win ฟินฟินไปกินข้าวก็ต้องออกกันเลย